จูงกะแมวบองปะโอนกุ๊บกุ๊บคะเนี่ย แม่น้อยเข้ามาหรือยัง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะ ไปเรียกเชฟจ่อยมาด้วยนะแม่น้อยนะ แม่น้อยอุดรนะครับ
อุดร
โอ้โห กอดเชฟจ่อย ไปกอดเชฟจ่อยเหมือนเป็นแฟนตัวเองเลย ร้ายจริงๆ เลย
แน่นอน
โอ้โห ชาติหน้าสงสัยเชฟจ่อยเป็นแฟนแม่น้อยแน่นอน โอ้โห แม่น้อย
เชฟจ่อย เชฟยันน่ะ
เออ เชฟยันนั่นแหละ แกอยู่ในเฟซบุ๊กเป็นเชฟจ่อยนะ โอ้ สุดยอดเลย ไปเรียกแม่น้อยมาด้วยนะ ลองจุ๊บกันนะ จุ๊บกันนะ
จูงกะแมวบองปะโอนกรุ๊บกรุ๊บเนี่ย
โอ้โห โอเคนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ดอนเมือง เอาพัดลมมาให้ลุงนงซ่อม ซ่อมได้ โอ้โห เพราะว่ารับประกันเดือนเดียว แต่ว่าเราใช้ไปตั้งหลายเดือน โอ้โห มันพังหมดประกันเรียบร้อย
หมดประกัน
พี่น้องบองปะโอนกุ๊บกุ๊บ
เคลมใหม่ เอามา
เชฟจ่อยเป็นยังไงบ้างเนาะ คลิปปังกับเขาบ้างหรือเปล่า ของผมล้าน 4 แล้วนะ